เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่ง ฮังนก อีหยังบ่รู้พี่น้อง เห็นเพิ่นบินออกจากฮังนี่ไข่ก็เป็นแนวนี้พี่น้อง แต่ ข้อมูลบ่ผิดพลาดผมว่าน่าสิเป็นตระกูลพวกนกแอ่นแบบนี้เนาะ คล้ายนกแอ่น ทุ่งใหญ่นก แอ่นทั่วไปนะครับไข่ในดินแบบนี้เนาะ ผมเห็นบินออกไปตัวสีขาวๆด้วยพี่น้องคล้ายๆนกนางนวลนะ แต่ผมก็บ่มั่นใจว่ามันเป็น นกหยังกันแน่ นกนางนวลคือสิบ่มาไข่ในดินแบบนี้เนาะพี่น้อง ผมก็บ่เคย ถ่ายจักเทื่อนกนางนวล เอาเดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นกันเนาะ ว่า มันคือรังนกอะไรเนาะพี่น้องเนาะ มีมุมให้ผมตั้งกล้องอยู่ เอาโอเค ไปลุ้นกันเลยครับผม โอเคพี่น้อง สรุปว่าเป็นนกนางนวลเด้อพี่น้องเด้อ บ่น่าผิดพลาดพี่น้อง ว่าผมลองเอารูปไปเสิร์ชหาเบิ่ง นี่คือไข่นกนางนวลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เข้าใจผิดตลอด นึกว่าเพิ่นไข่ตามหนองน้ำตามอะไรพี่น้อง ที่ไหนได้ไข่บนดินพี่น้อง โอ้ อารมณ์คล้ายๆ นกกระแตแตแว่น นกตีนเทียน นกแอ่นทุ่งเลยพี่น้องนะ ไข่ก็สิคล้ายๆ กันอีกต่างหาก โอ้โหย โอ้ ธรรมชาติสร้างสรรค์อีหลีพี่น้อง เอา โอเคพี่น้อง แดดฮ้อนขนาด ให้แม่เพิ่นมาฟักต่อนะ โอ้ เป็นอะไรที่สุดยอดอีกแล้ว ไข่นกนางนวลเด้อพี่น้อง รังและไข่นกของนกนางนวลเด้อพี่น้องเด้อ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย